ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้
เอา มาเกลือไปหยัง
มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะวันหยุดวันรวมญาตินะคะนี่
อืม
<laughs> พากันเฮ็ดหยังน้อยเนาะพี่น้องจ้า
โอ้ยพากันเจ็บบักเกลือ
มันเก็บบักเกลือมาให้หยังคุณยาย
โอ้ยเสียมาย้อมเสื้อผ้าไหม
เสียมาย้อมผ้าไหม
อืมเขาเอามาเฮ็ดจั่งใดวิธีมันเฮ็ด
บอกแน่น่ะ
เอามาย้อมเกลือนี่ยายแหล่
ย้อมมะเกลือนี่ก็ต้องตำ ตำแล้ว
อืม
ก็เอาปูนใส่จักหน่อยหนึงแล้วก็ตำตะกี้ตัวนี้นี่มันเป็นสีอันนี้ขาวได้นี่
อืมเป็นเป็นผ้าไหมบ่
บัดเวลาย้อมมะเกลือแล้วมันสิเป็นสีดำเออมันผ้าไหมเด้
อืม
เออ
เขาเอาหยังเอาไปตำใส่ปูนบ่
ตำใส่ปูนหน่อยหนึงบ่ต้องใส่หลาย
อืม
บัดนี้ก็เอามาย้อมมะเกลือย้อมแล้วก็ย้อมอีกย้อมแล้วก็ย้อมอีกแล้วมันจังดำถึงขนาดนี้นี่
ทิ่ม ทิ่มบ่ได้ไว้โดนปานใดมันจั่งดำ
โอ้ยถิ่มไว้หลายมื้ออยู่แล้วเนาะตากแดดที่มันเอามาตากพุ่นใส่ขี้ที่ทรายพุ่นติ ตากให้มันแห้งพุ่นติเนาะ
อืม
เออเจ้าแล้วก็ย้อมใหม่อยู่หั่นติค่ะ
อ๋อ ญ้อนแต่ว่าเราสิ
เนี่ยย้อมเจ้าว่าเฮาสาใจส่ำนี้ล่ะนี่จังพอนี่นี่สิย้อมใหม่อยู่เด้อนี่
มีความพอใจ อืม บ่
เออนี่สิย้อมใหม่อยู่มันดำถึงขนาดนี้สิย้อมใหม่อยู่นี่จ้า
อืม พี่น้องจ้านี่เพิ่นเอาบักเกลือไว้แล้วย้อมไหมจ้ะย้อมเสื้อ
ย้อมไปสร้างแต่มือดำ
สร้างแต่มือดำแล้วค่ะเด้อย้อมบักเกลือเด้อ
ใส่ถุงอันนั้นมือ
เออ
อืม
นี่ เออว่าไปคนอื่นเด้อค่ะนี่ไปย้อมบักเกลือนี่บ่อยากบ้ายเลยล่ะนี่แต่ว่าย้อมแล้วตำใส่โคกใส่โคก
เพิ่นมาช่วยกันเก็บบักเกลือจ้ะพี่น้อง
เออ
วันหยุดจ้ะพี่น้องมื้อนี้วันหยุด
หน่อไม้กับเกลืออยู่กันสอง
อืม หา หาอันนั้นเฮ็ดเวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ
ให้คนเฒ่าเฮ็ด
อืม ให้คนไทยเฮ็ด คนเฒ่าจั่งสิบ่เหงา
แม่น
ให้คุณยายเฮ็ด คุณยายมื้อมื้อเฮ็ดหยังดอกเบิ่งแต่เลข
เห็นไหม
<laughs> งานกิจวัตรประจำวันคุณยายเนาะ
อืม
เปิดเบิ่งแต่เลขล่ะเพิ่นนั่น
โอ้ยเอามาเอามาเอามาพี่ลูก
มา
นะมะเกลือ ปูเสียไปเลยลูก
โอ้ พี่น้อง
โอ้ย นี่ อันย้อมแล้วอันนี้ผ้าอันนี้ผ้าไหมสีขาวก็สิกลายเป็นสีดำแบบนี้ล่ะจ้า
อืม
อืม เดี๋ยวสิย้อมให้เบิ่ง
เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอนการย้อมมันสิเป็นจั่งใดเนาะ
ถ้าเบิ่ง จ้า ตัวนี้ย้อมแล้วแล้วนี่
อืม
เดี๋ยวสิย้อมอีกแล้วนี่มันบ่งาม
เพราะว่าสีมันซีดแล้วเนาะ
จ้า
เวลาเราซักนี่เราซักแฟ้บหรือซักน้ำเปล่าหรือซักจั่งใด
ซับ ซักน้ำปลาแล้วก็เอาอันนี้เด้อใส่เด้อเอาอันนี้อิหยังก็แม่
เนี่ยปลาขนุ่มเนี่ยปลาขนุ่มใส่
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
บ่ต้องบ่ต้องใส่แฟ้บบ่
หรือกับ บ่ต้องใส่แฟบได้ใส่แฟบมันสิออกหมด
อ
แฟืบบ่ได้
ม
บ่ซั้นก็ใส่อันนี้ก็ได้อันนี้น้ำน้ำผมอิหยังอะที่ที่ผมนุ่มแหม
เนี่ย
น้ำ
ครีมนวด
ครีมนวด
อ
พอื
ม
ตาซุปเปอร์
อืม
อืม มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ งานว่างเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดงาน นะ
เต็ม เต็มหน้าบ้านอาญะเลยเนาะ
เออ โอ้ย
อืม
ว่าแต่มันว่างก็มาชวนมันไปหาของกิน จะมาจะว่างอยู่บ่ นี่นะ
เก็บอันหน่วย
แม่เฒ่าไปไหนแม่เฒ่า
เอาส่ำนี้ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไว้ถ้ามาเบิ่งเวลาเราย้อมมันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะแค่นี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
เออ ยำได้สิ เออ เกลือ
คุณยายสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อายายแหล่สวัสดีจ้าไว้
สวัสดีค่ะ
ยายแหล่เดี๋ยวเดี๋ยวหานี่ก่อน
อืม
ยายแหล่
ตะกู้ล่ะ มันเป็นเป็นสีที่คือบ่าวเสือ
หามา
หาจอบตัวนี้
ยายแหล่สิย้อมอันนี้ เสือบักเกลือเด้อค่ะ นี่บักเกลือนี่
อืม
สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนทุกคนขอให้ไอ้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆปังๆนะจ้า
ค่ะ ค่ะ
เออ